สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชุลาภาพันภูผา ชื่อเล่นชื่อว่าน้องใบตอง อายุ6ขวบ เรียนอยู่โรงเรียนแก่นวิทยา อยู่ชั้นอนุบาล3/1คุณแม่แพรส่งเข้าประกวด ความสามารถพิเศษคือเต้นประกอบเพลง อาหารที่ชอบทาน คือสปาเกตตี้ ความฝันโตขึ้น อยากเป็นคุณครู ขอบคุณค่ะ
เต็มที่เลยค่ะ
เราไม่ต้องถามกันเลยนะคะว่าเด็กนะคะว่า
ไม่ได้คุย
ชมว่าวิไล งามตา
รอบแรกเลิศมาก ซื้อกันได้นะคะ
น้องๆหนูท่านไหนนะคะยืนรับดอกไม้แล้วนะคะขอให้มายืนจุดที่เดิมด้วยนะคะ ขอเชิญค่ะยืนที่เดิมเลยนะคะ